รูปครูมโนรานะครับ รูปพ่อขุนศรีศรัทธานะครับ นายพราน หลักพ่อขุนศรีศรัทธานะครับ ก็จะเป็นรูปมโนรา รำท่าต่างๆ เป็นเจ้าภาพกฐิน สมทบทุนบูรณะโรงครัววัดท่าแค วันที่ 10 ตุลานะครับ สโล อดีตเจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบลท่าแค เอามาไว้นี่ก่อน นี่ก็จะเป็นวิหารท่านเจ้าอาวาสนะครับ ก็มีท่านเจ้าอาวาส รูปปั้นเจ้าอาวาสอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นพระครูสุพจน์โกศลนะครับ ก็จะเป็นพระครูมุทิตานุรักษ์นะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อดำอินทสโล อินทสโลนะครับ ก็มากราบท่านก่อนนะครับ เป็นคำบูชารูปเหมือนอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดท่าแคนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ หลวงตาดำ อินทสโล อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ พระครูมุทิตานุรักษ์ อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ พระครูสุพจน์โกศล อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายบุญกุศลที่ข้าพเจ้ากระทำไว้ดีแล้ว ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคต ขอถวายแก่ท่านเจ้าอาวาสวัดท่าแคทุกๆ องค์ด้วยเถิด ขอท่านจงอนุโมทนาบุญทั้งหมดทั้งมวลที่ข้าพเจ้าทำไว้ดีแล้วด้วยเถิด สาธุ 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 น้อมถวายบุญบารมีที่เราสร้างไว้ให้กับท่านเจ้าอาวาสวัดท่าแคด้วยกันนะครับ ก็มีน้ำมนต์ด้วยนะครับ ข้างบนก็จะมีประวัติของหลวงตาดำนะครับ หลวงตาดำอินทสโลนะครับ ก็อยู่ในช่วงปี 2426 นะครับ ด้านไสยเวท ด้านความศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีนะครับ ไฟไหม้ตลาดพัทลุงแถวด้านถนนโพธิ์สะอาด เหลือบ้านเจริญสุขเพียงหลังเดียวที่ไม่ถูกไฟไหม้ เพราะรูปหลวงตาดำประดิษฐานอยู่นะครับ ต่อมาคุณอารมณ์ คุณกฤษดา จูสลิด สลึง สลิดนะครับ เจ้าของบ้านได้บริจาคเงินนะครับ 200,000 บาทเป็นกองทุนวัดท่าแคนำออกมาใช้จนถึงปัจจุบันนะครับ พระครูมุทิตานุรักษ์ พระครูสุพจน์โกศล พระครูสุพจน์โกศลอยู่มรณภาพ 2545 นี่ก็เป็นประวัติท่านเจ้าอาวาสนะครับ ศิษย์ตาหลวงดำ ศิษย์เก่าออนะ
ก็อยู่วัด
ครับ
ปี บอกไปตาย ก็เป็นเรื่องราวไปตาย ว่า 10 ปี 7 ปี 8 ปี ไปลงได้ ของที่บ้านก็ไปไหว้ที่นั่น ของที่บ้านไป
ครับ คุณยายกี่ปีแล้วนี่
92
92 นี่อยู่ตรงไหนบ้าน
อยู่ที่ตำบลท่าลำลูก
ท่าลำเนาะ
แต่ว่าฉันปลูกลาได้เดี๋ยวตรงนู้นไปปัก นี่แม่บิดที่หน้าบ้านก็ไป แต่ตรงนี้ไม่มีที่ปักเลย ถึงปักในนั้นก็ไม่
มาปัก เอาปักแค่ๆ นี่เหรอ
ไม่ติด ติดวัดก็เลย มันติดต้นเลียบ ไม่มาทางตี มาทางโน้น มาทางโน้น อันนี้ที่หน่วยป้าเนี่ย ที่ล่าเนาะ
ครับ
ติดวัดเหมือนกันนะ ติดวัด
ถึงมาช่วยกวาดลานวัดนี่เนาะ
ค่ะ เขาแต่งตั้งมาจากนู่น เรียกทำบุญเลย ใกล้ช่วยก็ได้ที่นี่เบอร์ ที่ว่าเบิ้ลจะเบิ้ลจะว่า เดี๋ยวดับข้าน ดับข้างก็หมด จะไม่เจอกันแล้วออก ก็หยุดล็อกมาแล้ว บวชให้มาอยู่
เดี๋ยวไปเลย มีตรงไหนที่ว่าเขาไปกราบไหว้อยู่อะครับ
อ๋อ ตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้นี่เป็นที่ฝัง
ก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มีจากที่ฝังของคุณตา
เป็นฝังกระดูก
คุณตา
ขุนศรีศรัทธา
ที่มีรักตรงนี้ รักตรงนี้ ซึ่งนามาฉันป่ารักบาถึงตาย เนี่ยดูไปฝังศพเลย
ครับ ตรงนี้เป็นอะไรนะ
คุณตาดู
ดูก เท่านี้ด้วยดูที่ต้นนัว
ไอ้โน่ตรงไม้ตรงนี้เลยเด็กๆมันคนนู้นบานๆอยู่เลยก็ฟังตักติ๊กเป็น
ครับ
ตักติ๊กกันโนจะลงดำก็ตั้งรักเดี๋ยวนี้รักโอ้
นี่ฟังรักเท่านี้เนาะ
เออดีรัก ก็เจ้าก็มันรกรกดำ
ครับ
เนี่ยตัว ปัตตาลุง ตัวหม้อก็ว่าบ้านได้ แม่ตัวนี้ก็ติด นั่นนะดูตัวหม้อก็ตัวที่หม้อก็ไปซึ่งตัวนครมาอยู่
ทวดนคร มีไรทวดนะทีนี้นะ
นี่คนแก่แค่สององค์แต่ตัวใหญ่โจ้ลูกแต่ทั้งคนเดิม
ครับ
สององค์ซึ่งจะมีตัวนครตัวละเกต
ทวดลักเขต
ละเกตคือเป็นเรือตัวปัตตาลุง ตัวละปัตตาลุงก็ไปอยู่ในตัวหม้อก็มาพาดไอ้โนตัวหม้อโสงก็อยากไม่แวดีนะ เป็นแต่การนอนตัวนคร
ทวดนคร
ตัวนครเป็นนั่นคนตายอยู่ตรงนั้นเป็นหนังเรื่องนั้นไปมาหนังป้ากับบนนั้นก็จะกับเรือก็มาหนังป้า
นั่งตรงไหน
ไอ้นั่นเด็กกินไม้
นั่งที่กินไม้
เออเดี๋ยวก็หนังป้าดีเลยเนี่ย
ครับ
ไอ้นั่น
ตรงนั้นเนาะนั่งอยู่นั่นเนาะก็ว่า
เออนั่งคุณตานั่งอยู่นั่นเป็นแค่กระตังตรงนี้ ตั้งคุณตาตั้งไอ้เรื่องคุณตา เด็กคนนี้มาจากบนบน ตัวนครตัวปัตตาลุงตัวตัง คุณตากับยายกับยายโจ้
ว่าทวดนครทวดปัตตลุงทวดตรัง เขาเชิญมาที่นี่เพนเนาะ
แต่เด็กแล้วไม่ก่อนมาอยู่นี่เดี๋ยวไม่มีคนรักษา
ครับ
ยายก็บอกออกก็จะปีรวบกันกาออกป่าก็ว่าตายตรงนี้น้องก้าวก้าวแต่ยายต้องทำความร้านมีมือฮักตามโตเลยเนาะอันนี้ก็มาครบแย่งกันมาครบคุณยายกับจะทิ้งใจมาอยู่นี่แต่ลูกก็ไม่ใจโบนะเป็นนายรอยได้มาอยู่นี่จึงก็ทำได้กับลูกได้อยู่นี่กัน อยู่ป่าไม้ของปัตตาลุง
อืม
เกตปัตตาลุงก็จะตั้งตัวโต
เดี๋ยวไปเล่ อันนี้เป็นลาน อันนั้นเป็นพระภูมิเก่าอ่ะ
ผมพูดดูกงดูล่า
ผม
ลำตรงนู้นไม่ค่าเลยเนาะ
ครับ
บอกว่าทุ่งว่าคุณตา โอ้โหนี่บอกว่าลำตรงนี้เวลาเดี๋ยว
เวลามาล
ตรงนี้
ำลานนี้นะ
ตานะกับที่ชมพูมัน
ที่พระภูมินี่อ่ะ
ตาก็บอกไม่ก็บอกว่าดินใช่ เป็นอะไร
ซึ่งนูเป็นพระภูมิเขาเรียกอะไรตัวนี้
ก็คุณตาก็ตั้งแต่ก่อน
ตั้งแต่ก่อน
ไม่รู้จักในขนาดที่มา
ครับ
ขนาดที่เรียนก็บุกโตก็บุญนานที่แค่ก็อยู่มาต้นเป็นแบบก็ลำว่าลำว่าเรื่องไม่ก็ซึ่งสร้างอันนี้ก็ปันแค่ก็ทำได้บ้าง
เดี๋ยวไปเล่ แล้วมีรูปปั้นข้างในอ่ะ
นี่จะว่า
สร้างหน้าแล้ว
นั่นแหละลูกเส้นรูปปั้นข้างหน้าถึงได้ถึงเลย
ครับ
มดป่าสองมือเมื่อว่าจานเมื่อ
ก็สร้างหน้าแล้ว เดี๋ยวไปเล่ฝากครับ ครับนี่เรามาชมบารมีหลักพ่อขุนศรีศรัทธากันนะครับ ก็จะเป็น หลักพ่อขุนศรีศรัทธานะครับ ก็จะเป็นรูปมโนรา ลำท่าต่างๆ ข้างบนก็จะเป็น นายพรานนะครับ ทั้งสี่ทิศนะครับ ทั้งสี่ทิศก็จะเหมือน ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่ารำมโนรานะครับอันนี้ก็ปราบชลวัน ด้านขวามือนะครับของ ศาล พ่อท่านศรีศรัทธานะครับ จะเป็น ศาลาพ่อขุนศรัทธาพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรนะครับอุปถัมภ์2514อุปถัมภ์โดยนายชาติพิทักษ์เดชพันธ์นะครับ เราเข้าไปกราบ บารมีท่านขอบารมีท่านนะครับ เปิดประตูได้เลยนะครับ บริเวณข้างใน ศาลานะครับ มีรูปกุมารทอง รูปครูมโนรานะครับ รูปพ่อขุนศรีศรัทธานะครับ นายพราน ยอเกียรติพ่อขุนศรีศรัทธาบรมครูโนรานะครับ จะเป็นท่าต่างๆของมโนรานะครับนี่ท่าที่พนมนะครับ ท่าพรหมสีหน้า ท่าแม่ลายกนก ท่าสอดสร้อยมาลา ท่าแมงมุมชักใย ท่าพิสมัย เรือนเรียงหมอน ท่าคอควายนะครับอันนี้เราก็จะเห็นบ่อยท่าคอควาย ท่าขี้หนอน ท่าขี้หนอนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ท่าพาลา ท่าดอกบัวตูม ท่าดอกบัวแย้ม ท่าบัวบานแซมบางใบ นะครับนี่ก็จะเป็น ท่ามโนรานะครับ ก็จะมีตู้บริจาค เขื่อน ศรีเขื่อนขุนศรัทธานะครับ ขอชมบารมีท่านก่อนนะครับ ก็จะเป็น รูปท่านนะครับ ตัวแทนท่าน ขุนศรีศรัทธานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรูปปั้นมโนราห์ นะครับ ข้างในตู้เนี่ยก็จะเป็น ชฎานะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นรูปในวันไหว้ครูนะครับ เป็นอัลบั้ม